องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนเมื่อวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นศูนย์กลางในการประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ในการร่วมกันพัฒนาท้องถิ่น พร้อมทั้งเปิดช่องทางการเข้ามามีส่วนร่วมของประชาชนอย่างเท่าเทียมกัน และเป็นศูนย์ต้นแบบการศึกษา เรียนรู้ เผยแพร่ หรือคิดค้นนวัตกรรมท้องถิ่น เพื่อแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชน ศูนย์ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ได้สร้างช่องทางการรับรู้ และประสานงานเปิดโอกาสให้ประชาชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้อย่างง่าย และสะดวกรวดเร็ว โดยที่ทุกๆท่านสามารถทำได้จากโทรศัพท์มือถือ หรือคอมพิวเตอร์ของท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์ดีๆ จากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่สารพัดประโยชน์ใช้สำหรับงานบริการด้านออนไลน์ สะดวกสบาย สามารถทำได้ที่บ้านเลยครับ นั่นก็คือเว็บ E-Service หรือเว็บระบบบริการประชาชน องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ E-Service หรือระบบบริการประชาชนอบจ.เชียงใหม่ ท่านสามารถแจ้งคำร้อง ข้อร้องเรียน ร้องทุกข์ ขอรับบริการของอบจ.เชียงใหม่ แจ้งเหตุสาธารณภัย หรือตรวจสอบการดำเนินงานจากการแจ้งคำร้อง โดยบริการเหล่านี้สามารถทำจบได้ในเพียงเว็บเดียว E-Service หรือระบบบริการประชาชน มีขั้นตอนใช้งานง่ายๆ เพียงแค่ สาม ขั้นตอน สมัคร แจ้งคำร้อง รอผล โดยการสมัครสมาชิกนั้น เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้ว สามารถกดได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิกสีแดงได้เลยครับ หลังจากที่กดปุ่มสมัครสมาชิกแล้ว จะเข้าสู่หน้ากรอกข้อมูลผู้ลงทะเบียน ผู้สมัครสามารถกรอกข้อมูล ชื่อนามสกุล ข้อมูลติดต่อ และที่อยู่ตามด้านล่าง และกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เลยครับ และอย่าลืมตรวจสอบให้แน่ใจว่ากรอกข้อมูลถูกต้องแล้ว ก่อนกดปุ่มยืนยันนะครับ หลังจากกดปุ่มยืนยันแล้ว จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นว่า สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว เท่านี้ก็สามารถใช้งาน E-Service ได้แล้วครับ การแจ้งคำร้องใน E-Service นั้นทำได้ง่ายๆ เพียงเข้าไปที่หัวข้อ แจ้งคำร้อง ข้อร้องเรียน ร้องทุกข์ ได้ที่เมนูด้านซ้ายของทางเว็บไซต์ หรือคลิกไปที่ไอคอนแจ้งคำร้อง ข้อร้องเรียน ร้องทุกข์ หลังจากที่เข้ามาในหน้าแจ้งคำร้อง ข้อร้องเรียน ร้องทุกข์แล้ว สามารถกรอกข้อมูลร้องเรียนได้ในที่หัวข้อร้องเรียน หลังจากที่แจ้งหัวข้อและรายละเอียดแล้ว สามารถใส่รายละเอียดข้อมูลผู้ร้องทุกข์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ และหากมีไฟล์รูป สามารถอัปโหลดรูปเพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้กับการแจ้งคำร้องเรียน โดยกดเลือกที่ปุ่ม เลือกไฟล์ และอัปโหลดรูปลง เพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนทุกอย่างแล้ว กดยืนยันยื่นคำร้อง เมื่อยื่นเรื่องสำเร็จ จะมีข้อความแจ้งเตือนว่ายื่นเรื่องสำเร็จ โดยที่เราสามารถกดติดตามเรื่องที่แจ้งไว้ ผ่านหมายเลขติดตามในกล่องข้อความแจ้งเตือนได้เลยครับ เมื่อเราแจ้งคำร้องทุกข์ไปแล้ว เราสามารถติดตามผลการดำเนินงานได้ดังนี้ กดที่เมนูตรวจสอบผลการดำเนินงานที่เมนูด้านซ้าย หรือกดที่ไอคอนเมนูตรงกลางที่หน้าเว็บ E-Service เมื่อเราแจ้งคำร้องทุกข์ไปแล้ว เราสามารถติดตามผลการดำเนินงานได้ดังนี้ กดที่เมนูตรวจสอบผลการดำเนินงานที่เมนูด้านซ้าย หรือกดที่ไอคอนเมนูตรงกลางที่หน้าเว็บ E-Service หลังจากที่เข้าสู่หน้าตรวจสอบผลการดำเนินการ สามารถนำหมายเลขติดตามแจ้งคำร้อง กรอกในช่องเลขที่คำร้อง และกดค้นหา เมื่อกดค้นหาแล้ว จะมีกล่องรายการค้นหาขึ้นมา แสดงรายการแจ้งคำร้อง ข้อร้องเรียน ร้องทุกข์ สามารถกดเข้าดูรายการจากหัวข้อรายการได้เลยครับ หลังจากเข้าสู่หน้าสถานะดำเนินการ จะพบไอคอนแสดงผลการดำเนินงาน โดยไอคอนที่มีสี จะแสดงถึงว่าสถานะการดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้ว โดยสามารถอ่านรายละเอียดขั้นตอนการดำเนินงานอย่างละเอียดได้ ตามหัวข้อด้านล่างนี้เลยครับ เมื่อดำเนินการเสร็จแล้ว สามารถตรวจสอบการดำเนินงานได้ ผ่านหัวข้อบันทึกการตอบกลับได้เลยครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพียงแค่ สาม ขั้นตอน สมัคร แจ้งคำร้อง รอผล เท่านี้ทุกท่านก็สามารถใช้ระบบ E-Service ได้ง่ายๆ ได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์มือถือ เพียงเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่ พี เอ โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วเลื่อนลงไปด้านล่าง สังเกตเมนูบริการประชาชน แล้วกดที่ E-Service หรือค้นหาผ่าน Google โดยพิมพ์ E-Service อบจ.เชียงใหม่ แล้วเข้าลิงก์แรกได้เลย หรือเข้าผ่าน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ หรือลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมในการใช้บริการ ติดต่อได้ที่ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า เก้า แปด สาม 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 อัตโนมัติ หนึ่งร้อย คู่สาย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณครับ